เบาหมดเบาหมดเกินแล้ว
ไปลูปเงี้ยพี่แล้วเบาเครื่อง
เลย
มันลงมาก็ไม่เติม
อย่าเติมเยอะเอาแค่ประคองตัวได้
โอ้โหจริงๆลำนี้
วนขวาเลย นี่ลงอย่างนู้นมาเลย
ไม่ถนัดพี่ผมไม่ เราเล่นของยาก
อยู่เท่านี้อยู่เท่านี้ความเร็วเท่านี้มันประคองตัวได้ตรงไปอีก ตรงไปยาวไปยาวไปพ้นต้นไม้ เลี้ยวช้าๆ อย่าเพิ่งเบาเครื่องเลี้ยวช้าๆดึงหัวขึ้นช้าๆอย่าเลี้ยวลึกไอ้ตรงรันเวย์
ไม่มัน
เบาหมด เบาหมดเบาหมดทิ้งตัวไอ้ตรงรันเวย์ อ้ามเลี้ยง ฝาอีกหน่อยฝาอีก ฝาอีกให้ตรงไป ดาขอไปตรงต้นไม้ขวาอย่าเลี้ยวโอ้โห
เฮ้ยดา
อ้ามเยอะๆอ้ามเยอะๆ
สตอนนี้
โอ้โหน้ำเต็มเต็ม บอกอย่าเลี้ยวเลี้ยวทำไม
ดังแช่
เลี้ยวทำไม
ยังชู
อย่างสถานการณ์อย่างเงี้ยต้นไม้นู่นเลยไอ้กอนู่นนะกอของไอ้เลี้ยว
ผมแพ้ต้นไม้ ผมมันชนต้นไม้เนี่ยผม